ก็เป็นท้องนานะครับ ตรงนี้เป็นช่องอยู่ เดี๋ยวผมจะลองหยอดนะครับ ก็เห็นน้ำมันหวานๆนะก็น่ามีตัวครับ ก็เดี๋ยวลองหยอดดูครับ ไปแล้วครับ โอ้โห กัดแล้วครับ วิดปลาลอยมาเลย <laughs> น้ำมันตื้นครับผมวิท เดี๋ยวไปเก็บปลาครับปลาอยู่บนบกแล้ว ยังมีคุยัง เมื่อกี้เดินไปนะครับวิ่งมู่เลยยังมีครับ นี่ครับ ใช้กบยางนะครับ คือวิท น้ำมันตื้นครับแล้วผมวิทอะวิทแรงจัด กระเด้งลอยมันเป็นยนบกเลย ก็เป็นกบยางแก้คันนะครับ ปลาช่อนครับไซส์สวยเลย เคลียร์ผักไว้ด้วย ก็ยามเย็นนะครับ พอเห็นน้ำเพิ่มเนี้ย ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อนพวกปลาหมอเนี้ยต้องลองตีครับ ได้เรื่อง กบยางแก้คันนะครับ สุดยอดมากผม